ไปต่อกันที่ละครดวงใจเจ้าป่าเย็นนี้กันดีกว่าค่ะ ดวงใจหรือว่าน้องแจมมี่นะที่ว่าเก่งๆ ไม่กลัวใครตอนนี้ จนมุมเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ามาเจอกับตัวคนร้ายที่มีฝีมือเก่งกาจนะคะ อย่างน้องจอมสรุตคนของหมู่บ้านกาดำศัตรูเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านเขาทองนั่นเอง แล้วก็เป็นอีกคนนะคะที่อยากจะกำจัดแจมมี่เช่นเดียวกัน เพราะว่ารู้ว่าชาติกำเนิดจริง ๆ ของน้องแจมมี่เนี่ยเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านเขาทอง แต่สาวแจมมี่ก็คือเกือบตุ๊บแล้วนะ ถ้างานนี้นะคะไม่ได้พระเอกอย่างน้องโอ๊ต ชาคริตนะคะ มาช่วยยิงธนูขวางเอาไว้ได้ทันเวลา แล้วก็มีการบู๊ต่อสู้กันชุดใหญ่เลยกับจอมแบบหนักๆเน้นๆค่ะ ซึ่งฉากนี้ค่ะทั้งโอ๊ตและก็น้องจอมนะคะ ต้องมาซักซ้อมคิวบู๊กันให้แม่นยำค่ะ เพราะว่าคิวบู๊เนี่ยค่อนข้างที่จะยาว ส่วนแจมมี่เนี่ยสบายๆเลยค่ะ ยืนดูผู้ชายเขาสู้กันไปเลย
โอ้โห ชิลเวอร์
นางเอกบู๊หนักมากครับ ฉากเมื่อกี้ ก็ค่อนข้างที่จะ ยาว เพราะว่ามีหลายลายแล้วก็มีการแบบสลับฝั่งด้วย แต่ด้วยตัวพี่จอมก็เขาก็บูเก่งอยู่แล้ว มันก็เลยแบบออกมาได้ง่ายเลย แบบท่าตรงไหนที่เราไม่มั่นใจหรือว่าท่าตรงไหนที่อยากเพิ่มก็แบบนัดแนะกับพี่จอมได้เลย ก็เรายังแบบเด็กใหม่เรื่องการบู๊ด้วยแล้วได้พี่จอมที่เก่งๆก็ช่วยได้เยอะเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ยังไงก็อยากให้รอติดตามครับ รับรองว่าสนุกแน่มีครบทุกรสทั้ง comedy แล้วก็มีโรแมนติกแล้วก็มีบู๊ด้วยครับ ฝากด้วยนะครับดวงใจเจ้าป่าครับ
ดวงใจเจ้าป่านะคะ ยังมีฉากบูให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยค่ะ และหลังจากนี้นะ จะมีการผจญภัยเพื่อไปหาบางสิ่งบางอย่างด้วย แต่จะเป็นอะไรนะคะ ก็รอชมในดวงใจเจ้าป่าเย็นนี้ค่ะ เวลา 19 นาฬิกาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ